ออก จะเรียกว่าสีม่วงก็ได้นะคะ สวยนะเพื่อนชอบสีอะไรนะคะ นะคะอันนี้ก็สีนี้ก็สวยนะทุกคนผ้า ออกเป็นสีเขาจะเรียกว่าสีนะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นี่ก็จะพาทุกคนมาเลือกผ้าถุงกันนะคะทุกคนมีผ้าถุงอยู่นี่สี่ผืนนะคะแล้วก็สีนะคะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ สีนะคะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนสวยนะสวยมากเลยนะคะ ผืนนี้ค่ะ ให้ทุกคนดู พับก็ได้อ่ะพับจะได้อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆชอบสีไหนอะไรยังไงนะคะ แบบนี้ก็สวยนะทุกคนอันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้ว บอกด้วยนะคะเพื่อนๆชอบลายไหนแบบไหนนะคะขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ได้ทุกคนนะคะ ผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามเป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนนะคะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ ก็สวยนะสวยมากเลยนะคะ ผืนนี้ค่ะ ให้ทุกคนดู พับก็ได้อ่ะพับจะได้สวยงามมากๆอันนี้ตัดสำเร็จแล้วนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนดูว่าผืนไหนสวยนะมาช่วยเลือกหน่อยนะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะขอบคุณค่ะ เล็กลงหน่อยนึงนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ มันเป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนนะคะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ นะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ผ้าถุงแต่ละผืน ใครได้ใส่ผ้าถุงก็สวยทุกคนเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะสองสีนี้นะคะ สีแดงก็สวยค่ะทุกคนนี่จะเป็นสีออกแดงน้ำตาลเนาะทุกคนเนาะ คนละสีเป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนนะคะทุกคน นะคะ สวยงามไหมทุกคนนี่สีนี้ก็สวยค่ะทุกคน ชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบสีอะไรคะไหนนะคะ ทุกคน นะคะ สวยงามไหมทุกคนนี่สีนี้ก็สวยค่ะทุกคน ชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบสีอะไรคะสวยงามมากๆอันนี้ตัดสำเร็จแล้วนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนดูว่าผืนไหนสวยนะคะมาช่วยเลือกหน่อยนะสวยงามมากๆอันนี้ตัดสำเร็จแล้วนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนดูว่าผืนไหนสวยนะคะมาช่วยเลือกหน่อยนะแล้วก็มีลายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีแล้วก็อีก หนึ่งสีอันนี้เป็นผ้าไหมค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นผ้าไหมนะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยทุกคนนะคะ ผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามเป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้ว บอกด้วยนะคะเพื่อนๆชอบลายไหนแบบไหนนะคะขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนค่ะเป็นผ้าถุงสำเร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ สวยมากนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะทุกคนนะคะเป็นผ้าไหมนะคะ แล้วก็มีลายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีแล้วก็อีก หนึ่งสีอันนี้เป็นผ้าไหมค่ะทุกคนค่ะนะคะทุกคน นะคะ สวยงามไหมทุกคนนี่สีนี้ก็สวยค่ะทุกคน ชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบสีอะไรคะสีนะคะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ นะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ ผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนนะแล้วก็ อีกพื้นหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะคะเป็นมัดมัดแบบ ใช้แบบมัดเอานะคะตัวนี้เป็นผ้าป้ายเลือกได้ไหมทุกคนเพื่อนๆชอบสีอะไรบ้างนะคะ ชอบมากสองสีสามสีสี่สีมีอีกนะคะทุกคนเราไว้เดี๋ยวค่อยเอาค่ะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้ว บอกด้วยนะคะเพื่อนๆชอบลายไหนแบบไหนนะคะขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เล็กลงหน่อยนึงนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะมายังไม่ได้มีสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยก็มีสีฟ้าอะไรอีก นี้วันนี้ได้มาสี่สี่สี่ลายสี่สีนะคะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมนะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะทุกคนนะแล้วก็ อีกผืนหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะคะเป็นมัดมัดแบบ ใช้แบบมัดเอานะคะตัวนี้เป็นผ้าป้ายนะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะเป็นผ้าไทยนะคะทุกคนนะผ้าไทยใส่แล้วก็สวยทุกคนเลยนะคะ ชอบไหมทุกคนเพื่อนๆชอบผืนไหนลายไหนสีไหนออกสีเผือกนะคะทุกคน สีเผือกเนาะสี ออก จะเรียกว่าสีม่วงก็ได้นะคะ สวยนะเล็กลงหน่อยนึงนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆชอบสีไหนอะไรยังไงนะคะ แบบนี้ก็สวยนะทุกคนอันนี้นะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะค่ะเป็นผ้าถุงสำเร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ สวยมากนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะทุกคนนะคะเป็นผ้าไหมนะคะ เลือกได้ไหมทุกคนเพื่อนๆชอบสีอะไรบ้างนะคะ ชอบมากสองสีสามสีสี่สีมีอีกนะคะทุกคนเราไว้เดี๋ยวค่อยเอาแล้วก็มีลายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีแล้วก็อีก หนึ่งสีอันนี้เป็นผ้าไหมค่ะทุกคนค่ะนะคะทุกคน นะคะ สวยงามไหมทุกคนหนึ่งสีนี้ก็สวยค่ะทุกคน ชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบสีอะไรคะ นี่ค่ะสองสีนี้นะคะ สีแดงก็สวยค่ะทุกคนนี่จะเป็นสีออกแดงน้ำตาลเนาะทุกคนเนาะ คนละสีมายังไม่ได้มีสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยก็มีสีฟ้าอะไรอีก นี้วันนี้ได้มาสี่สี่สี่ลายสี่สีนะคะทุกคนนะคะเลือกได้ไหมทุกคนเพื่อนๆชอบสีอะไรบ้างนะคะ ชอบมากสองสีสามสีสี่สีมีอีกนะคะทุกคนเราไว้เดี๋ยวค่อยเอา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นี่ก็จะพาทุกคนมาเลือกผ้าถุงกันนะคะ ทุกคนมีผ้าถุงอยู่นี่สี่ผืนนะคะ แล้วก็นะคะแล้วก็จะมีอีกสี สีแดงแบบนี้นะคะ จะให้ทุกคนดูว่าเราจะใส่พื้นไหนไป ไปวัดหรือว่า เพื่อนไหนนะคะ ทุกคน นะคะ สวยงามไหมทุกคนนี่สีนี้ก็สวยค่ะทุกคน ชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบสีอะไรคะเพื่อนชอบ สีอะไรนะคะ นะคะอันนี้ก็สีนี้ก็สวยนะทุกคนผ้า ออกเป็นสีเขาจะเรียกว่าสีทุกคนนะคะ ผ้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้ว บอกด้วยนะคะ เพื่อนๆชอบลายไหนแบบไหนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้มายังไม่ได้มีสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ย ก็มีสีฟ้าอะไรอีก นี้วันนี้ได้มาสี่สี่สี่ลายสี่สีนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นี่ก็จะพาทุกคนมา เลือกผ้าถุง